สวัสดีค่ะ เจี๊ยบจะพาทุกคนมาเดินดูห้างใหม่ parco ปิ้ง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 เพิ่งเปิดนะคะ เมื่อวันเมื่อปีนี้แต่ว่า ตอนที่มาเมื่อต้นปีเนี้ยห้างแล้วก็ร้านมันยังเปิดไม่ค่อยเยอะ ก็คือจะเปิดอยู่แค่บางโซนแล้วก็ไม่ได้มานานแล้ว แล้วก็มาโซนมินามิครั้งนี้ก็เลยกะว่าจะลองเข้าไปดูนะคะว่ามันมีร้านอะไรเปิดแล้วบ้างเนาะเราไปดูกันเลย อันนี้ เออ เจ็ดโมงจนถึงสองทุ่ม อู้ข้างในนี้ก็มี บาบาดี <laughs> เฮ้ยตอนเรานะ when 行ったのその行ったの時はまだ not open だな。でも今はすごいね。มีอืมกลิ่นแบบหอมมากเลยก็จะมีแบรนด์หรูนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นชั้นหนึ่ง อืม ก่อนหน้านี้ที่เรามาก็คือร้านอะไรแบบนี้ก็ยังไม่ไม่เปิดกัน เออทางออก นะคะ ไอ้นี้แบรนด์อะไรเราไม่รู้จักแบรนด์นี้แต่ว่าดูน่ารักมากเลยอะ อืม ชั้นหนึ่งนะคะ นี่เราอยู่ชั้นหนึ่งขึ้นไปข้างบนกันไหม ไปเลย อันนี้ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านข้างบนก่อนเนาะ แล้วเราก็จะไล่เดินลงมาทีละชั้นนะคะ เย้ เย้อะไรเนี่ย อืม เนี่ยเดินขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะ ก็ตึก parco ก็คือจะเชื่อมกับตึกไดมารุนะ อันนี้ก็คือมี rooftop เราอยากไป rooftop อะมี event space ตอนนี้เป็น อะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็ชั้นสิบสามลงเรื่อยๆ แล้วก็จนไปถึงชั้น บี สอง นะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสิบสามของกิน ก่อนหน้านี้ที่แจ็คมา ชั้นนี้ยังไม่เปิดให้บริการวิ่งของหายอ่ะ ไม่เคยลอกเลยเอาไปแล้วนะ นี่ ของกินเต็มเลยนี่ร้านนี้เรารู้จัก ร้านนี้ค่อนข้าง ร้านกาแฟเราปวดท้อง ย่ายายอะ อาหารเกาหลีเอ้ยไม่ใช่ เนื้อ อืม ねえ、その時はここはまだ not open だね。うんうん、ชั้นสิบあ、ガーデンあるよ。 Rooftop garden。じゅうよんかい。行きたくない？
เออนั่นเหรอ อ้าวของกินเต็มเลย
そうか、タイビュッフェ、
ไทยบุฟเฟ่
台湾ビュッ
อ่านี่ไงร้านนี้ ที่เราเจอเออ ใน ในอินสตาแกรมก็คือเป็นไทยเอ่อไต้หวัน บุฟเฟ่ร้านอาหารไต้หวัน
台湾。
เราอยากมาเว้ยตอนแรก เฮ้ย ดูดีอ่ะ ร้านนี้ บุฟเฟ่อาหารไต้หวัน อะไรนี่เออ อืม มีอะไรมั่งอะ โอ้ เราชอบลูลงฮัน อันนี้นะคะ เจอใน อินสตาแกรมกำลังดังเลยอะ ชื่อร้านอะไรวะ อ่านไม่ออก ตึงโป๊ะ <laughs> ขึ้นไปชั้นสิบสี่แล้วเราก็ อยากไปดู Rooftop Garden เฮ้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  อันนี้ชั้นสิบสี่จะเป็นโซนอีเวนต์นะคะ แล้วก็ที่นี่เขามีโรงหนังด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเรื่อยๆเนาะ อ๋อ ตรงนั้นไง โอ้ นี่เขามีงานอีเวนต์คนเต็มเลย
สวัสดีครับ
Why นี่คืองานอีเวนต์ที่ว่านะคะ J Soul Brother ปะ Generations อ่ะ เด็กกินไหนเนาะ อ่า เขาไม่ให้เราเข้าอ่ะ ปิดนะคะ Rooftop Garden แต่ว่าน่ารักอะ จุงอันนั้นเดินลงกัน ไป เราลงไปข้างล่างกัน อันนี้ก็ชั้นสิบสามที่มาเมื่อกี้นะคะ ก็คือขายเป็น เอ้ย ไม่ใช่ขาย เป็น restaurant เนาะโซน restaurant แล้วก็นี่ แล้วข้างล่างจะเป็น cinema แล้วก็ที่นี่โตคิวแฮนมีสามชั้น แล้วก็แต่ละชั้นนี้สามารถเชื่อมไปกับไดมารุตึกข้างๆได้นะคะ สามชั้นเนาะ มูจิชั้นเจ็ดมูจิทั้งชั้นเลย ก็เป็นแบรนด์ luxury ตัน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  ไป แต่ว่าตรงที่เป็นโซนโรงหนังยังไม่เปิดอ่ะ อืม อืม น่าจะไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ น่าจะยาวๆเลยแหละ นี่เราเดินมาถึงชั้น ที่สิบเอ็ด โตคิวแฮนส์ ใหญ่มากทั้งชั้นเลยนะคะ อืม ไม่มีอะไรก็เป็นโตคิวแฮนด์นะ <laughs> นะคิงคองมิไตこのフロアは東急ハンズから。
อืม ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นี่เราอยากได้แก้วอ่ะこれこと新しい欲しいな
これ新しいの。
อืมเรามีที่บ้านเราแต่ว่ามันไม่ค่อยนั้นอ่ะ
うん、
มันมันแคบอะมันล้างยากอ่ะ โอ้これすごいね。
買わないよ。
เออうるさいな。え、これ何？
買わないよ。
あ、
これフィルターこれ。
うるさい。わかんない。あ、 alcohol and どうしたの？あー、 like filter。เออ เออเก๋เว้ย มันเป็นแคบแข็งแข็งอ่ะ เป็นเซรามิก เป็น ceramic filter เออ เก๋เว้ย เออ นี่เราชอบแบบนี้แต่ว่าเราว่ามันล้างยากอ่ะ ต้องเขาต้องใช้ไอ้นี่ใช่ปะ ต้องใช้ฟองน้ำแบบแยงเข้าไป เออ อืม ชั้นนี้ก็จะเป็นแบบ พวกเอ่อของทำกับข้าวเครื่องครัวอะไรเงี้ยนะคะ แก้ว จานชาม เครื่องทำที่น้ำแข็งของอะไรแปลกๆแบบน่ารักดีอะอุ๊ย อะไรนี่
マサマンカレー。
มันสมันคาเร่อร่อย อร่อย โกเบ
え、これはアロイです。
อร่อยโซ
うん。
อืม อืม ก็จะมีแบบของแบบน่ารักน่ารัก แต่ว่าก็ไม่มีไม่มีความรู้สึกว่ามันต่างจากโตเกียวแฮนด์ที่อื่นเท่าไหร่นะ อันนี้น่ารัก <laughs> เอ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ อ๋อ เฮ้อเก๋เว้ย เอ้ย อันนี้เก๋อะ Emergency Food จะเป็นโกโกอิชิบัง すごいね。ไปข้างล่างดีกว่า เอ้ย เอ้ย จูเฮ้ <laughs> カリカリカリは何カリカリカリ น่ากลัวเหมือนตัวเหมือนคนโรคจิต終わった
終わった。
เอาจบแล้ว อันนี้โตเกียวแฮนด์ชั้นสิบ ก็จะเป็น
はい、はい、
Good Interior
はい、はい。
อู้อู้ไหนบอกจบแล้ว <laughs> 終わってないよ
終わってない。何、何、何、
じゃない
何、何。
น่ากลัวอ้าวก็เลยโฮชิโอ้ยรำคาญอุโตชิやめてโอ้ยเต็มเลย อืม โอ้ อันนี้เสมือนจริงมาก เอ้ย เราอยากกินชั้นนี้หรือเปล่าที่มันจะมี เอ้ย เราชอบเนโกปิน ชั้นนี้หรือเปล่าที่มันจะมีร้านที่มันเป็นแบบเป็นแบรนด์กาว แต่ว่าเขามีไอ้นี่ขายด้วย เขามีเอ่อ soft cream ขายด้วย นี่เราชอบกบกบเป็นจัง น่ารักเนาะ ชั้นนี้ไม่มีอะไรก็จะเป็น interior นะคะ พวกของเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย เออ เซลล์เต็มเลย close sale เอ๊ะเต็มปุระดะ close sale
ええ
เอ๊ะปิดแล้วอ่ะใครอยู่ญี่ปุ่น
ー、これ日本になんだろうなものか。
<laughs> ใครอยู่ญี่ปุ่น ใครชอบ interior เก๋ๆก็รีบมาซื้อนะ <laughs> No จุงจุงจุง อันนี้น่ารักอะเราอยากได้เนี้ย <laughs> อีกุระโอ้แสนเยนสามหมื่นบาท <laughs> ไม่มีแบบเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆดีนะ อืม อะไรแบบเนี้ย ไม่เหมือนใคร แวะมานะคะ
私、
これ見ろ欲しい <laughs> ให้ฉันอยู่ข้างหน้าสิ Me first ยังไม่จบอีก ชั้นนี้เป็น Good Interior Book Cafe นะคะ ชั้นเก้าแล้ว ชั้นนี้นี่แหละที่มันมีนั่นนะกาวอ่ะเขาได้กีตายเออปวดท้องอ่ะจ้าจ้าเออนี้ดีเนาะหนึ่งพันเยนเฮ้ยได้อยู่นะ ดูดิเฮ้ยน่ารักอ่ะโอ้เป็นคิเมสึโนะยาอิบะก็มี เออ น่ารักอ่ะ ตายแล้ว ใครชอบบล็อกอะไรแบบนี้มาตรงนี้เจียกว่าล้มละลายแน่นอนนะคะ ไม่น่ารอด ชุดโตโฮชิอ่านี่ที่เราอยากกินนะこれ、え、自分で
ああ、自分でどうか。
ああ、ごひゃくえん。
ろっぴゃくえん。
ごひゃくえん。あ、ろっぴゃくえんでもいいな。
ええ
いいよ。えー、どっちかな。ストロベリーはいいね。ストロベリーはかわいいね。เอ้ย อันนี้เก๋อะอ่า นี่ไงวิธีทำ
ああ、
อ่าโอ้ว้ายนี่น่ารักเนาะเอ้ยこれ本当はノリだね。ノリだね。
そ
อ่าจริงๆเขาเป็นกาวเว้ยน่ารักเนาะ
う。もっと食べるのりだ。
เออรู้ว่าเป็นกาวกินไม่ได้นี่นี่แต่ว่าเขาแบบมาสคอตเขาน่ารักอะเนี่ยเรามีคนข้างหน้าเราที่เขาซื้อ
見て見て。
ให้ลองลองดูของนางก่อนนะคะ ว่าแบบจะเป็นยังไงบ้างไอ้นี่หมวกนี้น่ารักอะเอ๊このセッティングもかわいいや
かわいい。
เราอยากกินนะแต่เราไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า <laughs> เราเดินดูข้างนอกก็ได้欲しい高いね。うん。ชิง <laughs> それだけそれだけ
客観。
กัปตัน <laughs> ฟรังฟรัง
ごじゅっパーセント。
โกจูเปอร์เซ็นต์เราชอบฟรังฟรังมากเลยในที่สุดแล้วก็ say no กับ soft cream ของเรานะคะ ไม่เอาก็ได้อยากได้ร่มที่มันกัน ยู วี ด้วยแล้วก็แบบถุง ถุงไอเนี้ยถุงแบบเนี้ยมันกันน้ำแล้วก็น้ำหนักเบานะคะ เรื่องมากこのはこのブランドは有名なだなอ๋อแบรนด์นี้คนรู้จักเยอะแต่เราไม่เห็นเราไม่เห็นรู้จักนั่นนี้
だから、お茶もハンカチあるでしょ。ロール。
อ่าでも知らないけどนี่เป็นแบบแนวแนว outdoor นะคะ ว้าว
だから面白くないよね。
面白いよはい、行くんไปต่อเราจะเดินลงไปคือข้างล่างนะคะ นี่จะเป็นโตคิวแฮนที่เราอยู่เมื่อกี้เนาะนี่จะเป็นชั้นแปดกอล์ฟฟิตเนส outdoor shoes casual ก็คงมีหรือ <laughs> ไม่นายเออเราขอโทษนะ มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แนวอะไรที่เราอยาก <laughs> ไม่ใช่แนวอะไรที่เราชอบอะ่ะ เออนะ ถ้าใครสนใจก็มาดูนะคะ ลงไปต่อ แล้วก็ทุกชั้นของที่นี่ก็เชื่อมไปกับไดมารุได้เนาะของ parco ก็คือของไดมารุนี่แหละ อืม ชั้นเจ็ดนะคะ เป็นมูจิ ทั้งชั้นเลย ดูไหมไม่ดู พี่ฮิงคองบอกว่าที่ไหนก็มีมูจินะคะ ไม่ <laughs> ก็เหมือนที่อื่นๆนั่นแหละ อืมจูอันนี้เราก็เลยมาถึงชั้นหก Pop Culture Character Good Cafe นะคะ ไปเลยกินข้างไปเลยสนุปปี้ ก็อันนี้เป็นแคปคอม อ๋ออันนี้คนชอบเกมน่าจะชอบนะคะนั้นก็เป็นฝั่งที่เดินไปทะลุกับไดมารุนะคะ เออ Capcom Store โอซาก้าเฮ้ยดูดีมากเลย มีอุลตร้าแมน จุงจุง ใครชอบอุลตร้าแมนนี่ แวะ เออชั้นนี้สนุกอ่ะ มีอะไรอุ้ยนี่น่ารักหมวกน่ารักมากเลย หมวกน่ารักมากเลยเราอยากได้ แต่ราคา ราคาไม่น่ารักเลยนะคะ ไอ้นี่น่ารักอ่ะ <laughs> อืม เป็นเบอร์เกอร์ don't touch picture โอเคตาดาตาตาดา ตาตาดาตาตาดา แล้วก็ เลโก้ บิลลี่เคน โอ้ เราชอบเลโก้โอโคโนมิยากิ โอโคโนมิยากิเลโก้ 面白い <laughs> เอ้ยมันเรามันหยิบออกมาได้จริงๆไง เอ๊ะすごい เอ๊ะ เออหน่วยที่แบบโอซาก้าสุดๆเลย เย้ อันนี้แบบเด็กที่โรงเรียนเจียกต้องกรี๊ด Minecraft นะคะ โอ้อันนี้ก็ทำจากเลโก้อะดูดิ เวสกอย ชุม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 คือแบบ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะให้ชัดขนาดไหน แต่วันนี้ก็คือทำจากเลโก้นะคะ เออ ดูมีความละเอียดอะ สวยจัง อันนี้น่ารักอะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านก็อดซิลล่า โต อยากไปดูฝั่งนั้นด้วย อุ๊ สวยจัง อันนี้คืออะไรอ่ะ เราไม่รู้จัก โทเคน อ่า อันนี้ The Guest Cafe นะคะ ตอนนี้มี ไอตัวเนี้ย เราไม่รู้จักหรอก แต่ว่าเราเคยเห็นลายสติกเกอร์อยู่ มีสินค้า <laughs> น่ารักนะ อืม <laughs> มีสติกเกอร์น่ารักดี น่ามาติดมือถืออะไรเงี้ย อันนี้หมีอยู่ข้างล่าง <laughs> น่ารักนะ เอ๊ะนี่ก็น่ารัก เอ้ยเราอยากได้สติกเกอร์น่ารัก เท่าไหร่ อ่ะเก้าร้อยเยนพันเยน เออ น่ารักดี นี่ก็น่ารักเอามาใส่สายชาร์จนู่นนี่นะเราชอบที่เด็กกูมา เราต้องไปหาพี่คิงคองก่อนนะคะ เจอกิงคองแล้ว ทำอะไรอ่ะนั่นเนียวซื้อเด้อ ว้าย นี่เขาฮิตชุดนอนชินจังกันมากเลยนะ อ่า นี่เคนชิน ที่กำลังจะเข้า Netflix นะ แล้วก็ เอ้ย เราชอบอันนี้ น่ารัก เราชอบ เราชอบ คือแบบไม่ได้ชอบมากๆ แต่ก็แบบ น่ารักอะ น่ารักเนาะ ใกล้ๆก็จะเป็นคิตตี้แลนด์นะคะ มีแดกกุมะสตอร์แล้วก็ บี ยี่สิบเอ็ด ของ บี ที เอส ใช่ไหม มิฟฟี่ซึมิโกกุราชิ อะไรอย่างเงี้ย อืม
じゃあ、
でも今、
今、
今も好きよ。ต่อไปเรามาชั้นห้านะคะ ชั้นห้าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรเงี้ย เออ ไปเดินดูกัน このショップはいいね。เอ้ย เราไม่เคยรู้สึกเคยมีแฟนเพจส่งมาถามเราว่าไอ้ตุ๊กตุ่นนี้ใช่ปะ มันชื่ออะไรนะ บริกแบร์เหรอ เออ เหมือนที่นี่เขามีขาย <laughs> ไม่ใช่เลยเนี่ย เราชอบร้านแบบนี้ <laughs> ที่แบบขายพวกแบบ gift shop ของแปลกๆ เอ้ยこれ面白い。
欲しい。これ欲しい。
マジいくら
あれだな。
ตู้ตู้เกมจิ๋วマジちょっと、あ、これはキンコンスタイルのゲームね。เออ เอาจริง <laughs> เห็นเป็นพวงๆมา อืม เล่นแบบเล่นแบบ โอ้ยงเซงยิน よんせんえんじゃないよ。ろくせんえんもあるな。
あ、だからこれはろくせんえんだね。
เออ ลาก่อย น่ารักมากเลย ซุปเนาะ อืม อืมこれめっちゃ可愛い。จานเด็ก อืม めっちゃ可愛い。ดู kiss this เด็ก แต่ว่าเราอยากได้เองนะคะ <laughs> โอ้นี่แก้วนี้สวยๆ อืม ไอ้กาแฟละอันแคยี่ห้อนี้ก็ดังนะ เราเห็นเราเห็นบ่อยมากเลย อุ้ยนี่น่ารักมาก <laughs> ใส่ชาดีน่ารักเนาะเป็นแบบเป็นแบบทำเป็นแบบหนังสือแต่ว่าเป็นกาแฟอยู่ด้านในอะ面白い
これでも、 cannot bring から心痛いね。
อืม
And 音は
โอโต
できないね。
อืม
キャンセル音。
อืมปิดเสียงไม่ได้ พาไปไหนก็ไม่ได้อะค่ะこれはど
これはできないね。
う <laughs> เป็นเอามาก
これはちょっといいな。
อืม欲しい
ろくせんえんは心痛いな。
อืม
まるで。
Don't touch me แอลกอฮอล์して
うん。
<laughs> แล้วก็ลองลองกัน อืมอันนี้ชั้นสี่ก็เป็นแฟชั่นเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นโซนของผู้หญิงของเรายาฮูคิงคอง
うん。
คิงคองต้องเบื่อแน่เลย อันนี้มีมีสามสามที่อุเมดะก็มีนะ
ヤッホー。
เป็นแบบแบรนด์ไดอาน่าเสื้อผ้าเจลาโต้พีเก
これは
อืมかわいいな。あ、朝日山スール。มันจะเป็นแบบแบรนด์แฟชั่นที่แบบราคาแพงอุ้ยหมวกน่ารักมากเลยอะอืมร้านกาแฟพวก知ってる
ちょっとね。
จัดแต่นี่อืม เดินวนอืมแต่นี้ก็จะเป็นแบบราคาแบบร้านแบรนด์นะคะซึ่งมันแพงสำหรับเราอะเราไม่มีตังค์ซื้อ แล้วก็จะเลยพาเดินดูแบบเร็วๆแบบนี้นะ แล้วก็ข้างล่างชั้นล่างๆก็รู้สึกจะเป็น luxury brand แล้วก็จะเดินแบบข้ามๆไปนะคะ <laughs> เราจะเดินลงไปที่ชั้นใต้ดินกัน ลง นี่ชั้นสามก็ยังจะเป็นพวกแบรนด์อะไรอย่างนี้อยู่นะ ไปค่ะ อืมชั้นสอง Luxury Brand นะคะ อืม ชั้นหนึ่งก็เป็น Luxury Brand เราอยากเราอยากไปเดินดูของกินข้างล่าง ไปกันเราเดินทางมาจนถึง Cosme Kitchen ชั้น บี หนึ่ง นะคะว้าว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 โอ๊ยนั่นอย่าสุดมีแมววีต้านี่แบรนด์นี้เราชอบมากๆ เป็นแบรนด์ที่เจี๊ยกใช้อยู่นะคะ ดีมากเลยเออกลิ่นหอมจัง เอ้ย เรามีแต่อะไรที่เราชอบทั้งนั้นเลย Honey Roa อันนี้เป็นแบรนด์ Cosme Kitchen เฮ้ย เฮ้ย เราอยากได้อะ เป็นแบรนด์ออร์แกนิกปะเออ อืม ร้านขายแบรนด์ออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ โอ้ เราชอบดูอ่ะ เจี๊ยกนะดูพวกแบบนี้ได้ทั้งวันเลยเว้ยแต่เรา <laughs> เรามากับพี่เขาเราก็เราสงสารนาง นี่ร้านนี้ก็อร่อย เป็นร้านแบบผลไม้ปั่นอะไรเงี้ย เราชอบนมอัลมอนด์มากก็เลยว่าเว้ยแต่เด้อ
あ
ถ้าเกิดว่ากินชิมาโช อืม อ่ะ อันนี้ก็ไปเชื่อมกับใต้ดินนะคะ แล้วก็โกชโตอันนี้ร้านเค้กร้านนี้ดังมากเลย ปาริยา ชื่อเหมือนชื่อแบบชื่อแบบไทยๆนะ อันนี้บรูคลินนะคะ เขามีคาเฟ่ด้วย กาแฟหืมกลิ่นหอมมาก ซุปเปอร์ ซุปสต๊อกそこ行きます。ここはちょっと有名なの。あ、นี่อะไรอ่าไต้หวันเทนไหม ไม่ใช่ ร้านมันของไต้หวันนะ อันนี้อะไร มาค่าเอ็กซ์เพรสโซ เราไม่รู้จัก ลองลอง ลองตรงไหนまだダウンはどこかな。おー、これすげえ見て。
え
เว้ย欲しいเอ๊ะเราอยากกินนะแต่ว่าคนเยอะมากเลย เอ๊ะโอชินี่ชั้นล่าง ตอนหน้านี้ที่แจ็คมาครั้ง เอ่อ เมื่อตอนเดือนมีนากับพี่เขานะคะ ก็คือชั้นนี้ก็ยังแบบเปิดไม่กี่ร้าน แล้วก็ชั้นใต้ดินนี้ก็คือปิด อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของแจ็คเลยที่ได้มาชั้นใต้ดินนะคะ ชั้น บี สอง เป็นโซนของ restaurant โกโก้福島の同じよ。โอ้เขาแต่งร้านสวยดีอ่ะここだよ同じだよ
同じか。あ、そうそう。
โอ้ร้านนี้อร่อยเราเคยกิน เออเขาแต่งสวยเนาะ อืม อืม
えーとね。
อ๋อ เออ มีร้านอาหารเก๋ๆอ๋อ เป็นแบบร้าน international อ่ะ อาหารสเปนอะไรอย่างเงี้ย เออ เก๋อ่ะ ไอ้นี่น่ารักมากเลย これ何アイドルの
雪、えっと、
อืม โอ้あ、ここだね。เราเจอ นั่นดะ ร้านนี้เห็นคนใส่ โซ่ มีคนถ่ายรูปในอินสตาแกรมเยอะแยะเลยร้านนี้ 面白いね。อ่ะ เย้ เป็นยังไงบ้างคะกับห้าง parco เปิดใหม่ที่ชินไซบาชินะคะ เพิ่งเปิดเมื่อปีนี้เองถ้ายังไงก็ไม่มาเที่ยวโอซาก้าครั้งหน้าเราก็ต้องแวะมานะ เป็นห้างใหม่แล้วก็ของกินของช็อปอะไรเยอะมากๆเลยต้องได้ล้มละลายกันไปข้างหนึ่งนะคะถ้ายังไง ดูแล้วฝากกดเอ่อปักตะไคร้ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด เอ่ออะไรดี <laughs> ฝากถ้า leave comment อะไรไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะถ้ายังไงก็ขอบคุณนะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs>